สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก้าวทันโลกของเรานะครับพาท่านผู้ชมมาที่งานเสวนานะครับในเรื่องพลังงานและสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่หน้า backdrop นะครับซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างไทยเยอรมันนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีงานเสวนานะครับในการสร้างความร่วมมือด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม
สวัสดีค่ะ ทีมงานช่องก้าวทันโลกทุกคนนะคะ แล้วก็ผู้ติดตามนะคะ พวกเราเป็นทีม พี อาร์ ของเอ่อ จี ไอ แซด ค่ะ หรือองค์กรระหว่างประเทศ องค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมันนะคะ วันนี้เรามาที่งานอะไรคะ
งานเปิดตัวโครงการ ที จี ซี อี เอ็ม ซี ค่ะ เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างไทยและเยอรมัน ด้านพลังงานคมนาคม แล้วก็สภาพภูมิอากาศค่ะ
ค่ะ ก็บรรยากาศงานจะเป็นยังไงไปดูกันได้เลยค่ะ
พี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่นั่งอยู่ที่นี้ รวมไปถึงท่านที่รับชมเราผ่านช่องทางไลฟ์นะคะ ของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
สวัสดีครับ
Shows the joint efforts between key economic sectors in Thailand, such as energy, mobility, and agriculture.
Initiative or I K I from Federal Ministry for Economic Affairs and Climate Action of Germany B M W K to deliver an opening remark on stage. ขอเสียงปรบมือต้อนรับดรฟิลิป แบเรนค่ะ ท่านเป็นหัวหน้าแผนการปกป้องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศระดับสากล กระทรวงเศรษฐกิจและการดำเนินการด้านสภาพภูมิอากาศ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีค่ะ
Ladies and gentlemen, Sawasdee Krap, good morning to all of you. My name is Philipp Behrens. I'm with the German federal government, with the Ministry of Economic Affairs and Climate Action, and I'm in charge of our wonderful program, the International Climate Initiative, the I K I.
ท่านรองอธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะคะ
สวัสดีครับ Excellencies, uh, Doctor Ernst Reichel, the Ambassador uh, Germany to Thailand, Doctor Philip Burns, Doctor Uh, Ernest, Doctor Galinsnov, คุณสารัตน์คุณชิชนก and คุณนาที panelists, our organization representative in this room, as well as the D C C live in Facebook. Ladies and gentlemen, on behalf of the Ministry of Natural Resources and Environment, Department of Climate Change and Environment, I'm delighted and honored to open the kickoff the Thai-German cooperation on energy, mobility, and climate. So-called is very uh, long abbreviation, T G C E M C.
นะคะรวมไปถึงสภาพภูมิอากาศนะคะจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะต้อนรับคุณณทีสิทธิประสาทค่ะ
ประเทศพัฒนาแล้วว่าจะลงขันกันปีละ หนึ่งแสนล้านเหรียญสหรัฐ ผ่านมาสองขอบยังไม่ค่อยลงกันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวต้องไปตามดูขอบ ยี่สิบแปด นี้จะเริ่มลงกันหรือเปล่ายังไม่ทราบ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ผมเชื่อว่าถึงจุดหนึ่งเขาคงต้องต้องลงมาแหละเพื่อช่วยกัน เพราะมันเป็น global issue นะฮะ แล้วก็ต้องช่วยกัน ในช่วงเกียวโตโปรโตคอลเนี่ยชัดเจนนะครับว่าประเทศที่ต้องรับผิดชอบช่วยเรื่อง mitigation
ทุกๆท่านบนเวที please don't forget to show the signature or the figure of unity combining together after I count down from นับถอยหลังค่ะ five four three two one. และนี่ก็คือโครงการความร่วมมือ ไทยเยอรมันด้านพลังงานคมนาคม และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ ที จี ซี อี เอ็ม ซี ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการขอเสียงปรบมือด้วยนะคะทุกท่าน และนี่ค่ะก็ถือเป็นการรวมตัวทุกภาคส่วนนะคะ ในการแสดงพลังเป็นการสรรสร้างแล้วก็ร่วมประสานงานนะคะ โครงการ Thai German Cooperation on Energy Mobility and Climate หรือ ที จี ซี อี เอ็ม ซี ในวันนี้ค่ะ ขออนุญาตยกนิ้วชี้นะคะมือขวาค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ น้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะ ร่วมมือร่วมพลังสรรสร้างโครงการนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางด้านภูมิอากาศไปในทางบวกที่เกิดขึ้นจริงกับประเทศของเราและต่อโลกของเราได้ค่ะ เอาละค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ
Knowledge and also technology advancement.
Mm. Thank you very much. I'm still under the impression of the launch event uh, that we just had. Uh, we have learned that Thailand and Germany are basically doing the same thing at the same time. We're trying to rapidly change the way we work, we move around, we produce, and in that we can learn, we must learn from each other. The challenges Germany facing, Thailand faces as well. How to shift transport to electric vehicles, how to deploy the infrastructure. Here we can transfer technology, we provide technological solutions, funding, and technical expertise.
I'm really thrilled that we can continue the Thai-German partnership. This project has been designed four years ago while we had a predecessor project, the Thai-German Climate Program. This is an expression of a long and trustful cooperation, and I'm looking forward to continuing this in the next five years.
คาดว่าเราอยากให้คนไทยหันมาหรือว่าภาคเอกชนหันมาตระหนักเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรยังไงบ้าง
ครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเรื่อง การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือโลกร้อนหรือโลกเดือดอะไรเนี่ยมันกระทบต่อเราทุกคนนะทุกภาคส่วนไม่ว่าจะตั้งแต่เด็กยันคนแก่นะครับไม่ว่าจะเป็น ทุกภาคส่วนนะประชาชนเอ่ยผู้ประกอบการเอ่ยหรือภาครัฐเองก็ตามเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรต่างๆโครงการนี้มันจะมีส่วนช่วยในการปรับหนึ่งก็คือด้านเทคโนโลยีอันที่สองก็คือเรื่องกฎระเบียบนโยบายอะไรต่างๆโดยมี เยอรมันเนี่ยให้การสนับสนุนพร้อมๆกับหน่วยงานภาครัฐทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมร่วมงานครั้งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นงานเป็นโครงการที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์เพราะมีการบูรณาการและมีการทดสอบทดลองในพื้นที่นำร่องแล้วก็จะขยายต่อไปในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศครับ
ครับผมครับ Thank you ครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับอยากจะเมื่อกี้เราเล่าอดีตไปแล้วนิดนึงนะเดี๋ยวจะมาดูปัจจุบันนะว่าเอ๊ะอะไรคือคอขวดหลักตอนนี้นะครับแล้วก็ถ้าเสริมได้นะครับ ด้วย ที จี ซี เอ็ม ซี เนี่ยมันอาจจะมาช่วยเสริมแก้อุปสรรคให้เราตรงไหนได้นะครับขอเชิญพี่สมพรก่อนเลยครับ
คือ เราอาจจะต้องมองอย่างผมเนี่ยไปด้วยนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือพอมีพอมีแผนขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราพูดถึง carbon footprint เหมือนที่ที่ท่านพูดถึงนะฮะ carbon footprint เนี่ยเรามักจะพูดกับ ที เวอร์ ใช่ไหมครับ ที เวอร์ นี่พูดถึงเวลาซื้อขายพูดถึงตัวของนิติบุคคลที่เข้ามาเรียกว่า observe ใช่ไหมฮะมามาคำนวณคาร์บอนเครดิตใช่ไหมครับแต่ถามว่าในการบริการสาธารณะเนี่ยคาร์บอนเครดิตมันจะเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนี่โอเคมัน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 คุ้มทุนอีกอีกประเด็นหนึ่งก็คือตัวของ policy ตัวของนโยบายต่างๆนะครับ รถเปลี่ยนจาก อย่างเมื่อกี้พูดถึงนะครับเชื้อเพลิงฟอสซิลมาเป็นมาเป็นพลังงานไฟฟ้าผ่าน อี วี conversion เนี่ย พอเราไปเข้าสู่กระบวนการต่างๆเนี่ยมันช้านะครับกว่าจะผ่านกว่าจะผ่านกว่าจะอะไรได้นะครับแต่ปืนไทยประดิษฐ์มีเต็มเมืองแล้วครับหรือว่าสำนักสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นท้องถิ่นอื่นนะครับท่านเข้าไปคุยกับสิ่งแวดล้อมท่านจะคุยกับใคร กระทรวงสาธารณสุขมันชื่อว่ากระทรวงสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม หรือสำนักช่างกองช่าง ท่านยังไม่รู้เลยครับว่าถ้าเป็นท้องถิ่นอื่นเนี่ยท่านจะคุยกับใคร ดังนั้นโครงสร้างทำไม ประเทศไทยมีกระทรวงไม่รู้กี่กระทรวงแต่ทำไมท้องถิ่นยังมีอะไรที่มันยังเป็นงานฝากงานอะไรกันอยู่